หนึ่งร้อยบาท
ครับ
ครับผม โอเคตบมือเลยค่ะ อ่ะหายไปแล้วกี่ขวดมีกี่ขวด
เก้าขวดครับ
เก้าขวด
เก้ารางวัลด้วยกันนะครับ
โอ้โห
โชคเลขเก้านำโชค
เลขเก้านำโชคขอเสียงปรบมือดังๆให้สมาร์ททีมเลยค่ะ ผู้สนับสนุนใหญ่ใจดีนะคะเก้าขวดอย่าทำแตกนะคะเสียดายเอาแตกเลยแตกเลยให้
รายชื่อเลยครับ
ให้มรกตจับเลยค่ะอ๋อตามรายชื่อโอเคนึกว่าโอเคคุณ
คุณนันนัน
นานเชยา เชยเมียโอเคคุณนานเชยเมียอามารับเลยค่ะ ท่านต่อไปค่ะท่านติ้งอู้ คุณพงษ์พัชระบุญแก้วค่ะ คุณวรงพัฒน์รัตนปรีชาค่ะ คุณวิรัตหอมจิตค่ะ ณัฐขวัญพัฒน์ ณัฐขวัญพัฒน์ทองเรือ ทองเรือนนะคะโอเค คุณทวินบัวคลี่ค่ะ คุณยุพินโชติมณีค่ะ ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ แม่มีลายเซ็นอาจารย์ เป็นผลิตภัณฑ์วินเนอร์ซุปเปอร์ทู ไหนใครเป็นเกษตรกรยกมือหน่อยอยากได้ไหมอยากได้ไหม อยากได้เอาแจกเลย นั่นนานชนยา อ่านถูกนะนานชมยาโอเคปรบมือหน่อยค่ะ
ท่านต่อไปครับคุณยีชาวมอนครับผม
คุณยีชอน อัลโลอัลโลเป็นกระบะพี่ยีนับหนึ่ง พี่ยีนับสองพี่ยีนับ สามค่ะสี่เอาปรบมือ ว้าวขอเสียงปรบมือเลยค่ะ
ท่านต่อไปครับคุณสำรวยครับผม
คุณเดี๋ยวเดี๋ยวสำรวยไหนคะ สำรวยนี้ เดี๋ยว พี่เอาบัตรใส่กล่องหรือเปล่า เอาสำรวยนี้ปรบมือจ้า ท่านต่อไป
ต่อไปครับคุณวิวัฒน์ครับผม
คุณวิวัฒน์ปากเมืองโอเค มองโตมหาชัยมองโต อ่านชื่อถูกนะคะโอเคขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ท่านต่อไปครับคุณขวัญพัฒน์ทองเรือ นะ
คุณ
คุณขวัญพัฒน์ครับผม
คุณณัฐขวัญพัฒน์ค่ะณัฐขวัญพัฒน์
ร่วมฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย Winner by World เราจะเดินพร้อมกัน หัวใจเรารวมสัมพันธ์ ร่วมฝ่าฟันให้ถึงจุดหมาย Winner by World เราจะเดินพร้อมกัน หัวใจเรารวมสัมพันธ์ ร่วมฝ่าฟัน
ไปถึงจุดหมาย